พาทุกท่านไปดูภาพนี้ดีกว่าครับแม่คนนี้เขาไม่พอใจครับครูสั่งให้ลูกเขาลงไปนั่งที่พื้นและไปกินขนมอยู่คนเดียว
ค่ะ
อา
อืม
ทั้งๆที่เพื่อนเขาเองก็นั่งกินขนมอยู่บนโต๊ะหมดนะฮะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อยครับ นี่คือภาพที่โชว์อยู่ในสังคมออนไลน์ครับเป็นภาพที่คุณแม่ท่านนี้ไม่พอใจครับ ลูกเขาอายุเพียงแค่สองขวบทำไมครูสั่งให้ลงไปนั่งกินขนมที่พื้นคนเดียวเพื่อนๆคนอื่นนั่งบนเก้าอี้หมดนะครับ แม่บอกทำอย่างนี้เนี่ยสองมาตรฐานฮะ สองมาตรฐานครับคุณครูพอถามที่ไปที่คุณครูคุณครูบอกว่าเด็กเนี่ยขอความเป็นส่วนตัว
อืม
มีโลกส่วนตัวสูงทำนองนั้นเหมือนติดนะนะฮะตั้งแต่เด็กครูให้เหตุผลแบบนี้ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าแม่ก็ได้มาเล่าต่อนะครับบอกว่าสุดท้ายเองเนี่ยถามไปที่ลูกแล้ว
อืม
ลูกบอกว่าคุณครูบอกกับหนูบอกว่าเก้าอี้เต็ม
อืม
ไม่มีที่นั่งสำหรับเธอลงไปนั่งกินข้างล่าง ไอ้อย่างนี้ไม่สองมาตรฐานแล้วจะเรียกยังไงดีคุณแม่ฉุนมากนะครับ ถึงขนาดที่ว่าเอาลูกออกจากโรงเรียนแล้วเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ท้าไปที่โรงเรียนต่อถ้าแน่จริงเอาภาพนี้เอาเป็นคลิปเคลื่อนไหวมาโชว์เลยสิ จะได้รู้กันว่าสุดท้ายลูกเขาขอความเป็นส่วนตัวหรือว่าครูลำเอียงกับเด็กกันแน่ ไม่มีผลทางร่างกายหรอกครับแต่ผลทางจิตใจนี่ไม่รู้กระเทือนไปจนถึงน้องโตขนาดไหน
อืม
อืม